มา เล่นลูกกิ้งอีกแล้วเช้านี้ครับ ผมไม่ได้ยอ หรือบอได้ย่อง นะครับไม่ได้ยอว่าเล่นลูกกิ้งเนี่ย ดีตอบโจทย์ได้ชัดเจน ในเรื่องของการปวดเอว ปวดเอวยังไงเล่นเนี่ยปวดเอวอยู่แล้วคนเล่นใหม่ๆแต่ว่า เหตุผลของผมคือทำงานนั่งทั้งวันผมนั่งขับรถนะครับ มันก็ปวดหลัง อยู่แล้วครับแล้วมาเล่นลูกกิ้งเหยียดออกไปตึงๆท่ายืนนะครับไม่ว่าท่ายืนท่าเบสิกก็แล้วแต่ มันคลายเส้น ที่เรายึดเรานั่งทั้งวัน ได้ดีครับได้ดีถ้าใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นลองเล่นดูนะครับคลายเส้นได้ดีจริงๆครับเหยียดออกไปตึงๆเหยียดออกไปสุดๆนะครับผมอย่างนี้ครับ นี่ครับช้าๆไม่ต้องรีบครับ นะครับเหยียดออกไปนะครับนี่ครับอย่างนี้ครับ เก่งไว้อย่างนี้ยิ่งดีเลย นะครับ จนกว่าเรารู้สึกเหนื่อยเราก็ดึงกลับมานะครับ นะครับ คลายเส้นได้ดีลองทำดูครับผมนะครับ นะครับ หรือบางคนจะพูดในมุมสวนกลับกันกับผม ยิ่งเล่นยิ่งเจ็บ ยิ่งเล่นยิ่งปวด นั่งนั่งทั้งวันก็ปวดพอแรงแล้วมาเล่นยิ่งหนักกว่าเดิม อย่างนี้ก็มี ก็อยู่ที่บุคคลหรือเปล่านะครับ ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ย คือมันช่วยได้ดีจริงๆครับ เส้นยึดนั่งทับเส้นตัวเองนั่งทั้งวันนี่ครับ นะครับ ปกติเขาให้ทำท่า อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เหยียดลงไปสุดๆเอานิ้วเราเนี่ยไปแตะปลายนิ้ว นิ้วโปรตีนนะครับ นิ้วโป้เท้านี่ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็เหยียดตึงๆ สักระยะหนึ่ง ทำสักสี่ห้าครั้งนะครับ สักอึดใจหนึ่งจะคลายเส้นอย่างนี้ได้ดี ชาตามขาตามอะไรเนี่ย ช่วยได้ระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าให้หายขาดนะครับแต่ช่วยบรรเทานะครับ นะครับ ช่วยได้จริงๆครับ ยิ่งตัวนี้ยิ่งโอ้โหตอบโจทย์สุดๆครับสุดๆเลยตัวนี้ลูกกิ้งนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ย มีไขมัน หน้าท้องหย่อนหย่อนยันยาน เพราะอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรง เรามาสร้างกล้ามเนื้อเราให้แข็งแรงด้วยการ ออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้งอย่างนี้ เขาจะบีบรัดตัวเข้านะครับพอบีบรัดตัวเขามีความแข็งแรงปุ๊บ มันก็ไม่หย่อนหย่อนยันยานนั่นแหละครับ ว่ากันไป ลองทำลองเล่นกันดูครับออกกำลังกาย มีแต่ได้กับได้ ได้สิ่งที่ดีต่อสุขภาพครับสวัสดีครับ